สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูมานำเสนอเป็นตำพริกหยวกจ้า นี่จ้า พริกหยวกที่น้องเนยซื้อมาจ้า อย่างแรกน้องเนยก็จะเอาไปเผาจี่จ้านี่ แดดก็กำลังออกจ้านี่ เมื่อกี้นี่ฟ้าครึ้มมา เผาเบิ่งแบบเป็นตัวอย่างจักดอกสองดอกแม่ เออ จักดอกสองดอก จี่ไฟเผาเลยจ้ะนี่ ใส่แบบ ใส่เหล็ก บ่ใส่เหล็กปิ้งบ่แม่
บ่ เผาลอกเปียกลอก
อ๋อ เผาแล้วลอกเปียกพร้อมบ่
แม่น เฮ็ดแซ่บๆ แล้วลวกผัก
เดี๋ยวนี้ก็จะพาไปเบิ่งพวกเป็นผักเป็นเครื่องปรุงนี่จ้ะ เป็นน้ำปลาร้าจ้ะ เอาแม่ บ่มีหยังเพิ่มบ่นี่
ผงชูรส
อ๋อ ผงชูรสอีก
จับไปอยู่
ยังบ่จับมาอยู่ แล้วมีผักหอมจ้ะนี่ แล้วก็มีลวกผักจ้ะ ที่น้องเนยมักที่สุดก็คือบวบจ้ะนี่ มีบวบ มีต้นผงชูรส มีมะเขือจ้ะนี่ ครบเลย น้องฟางก็ทักสวัสดีจ้ะนี่ ไปสวัสดีเด้อจ้า พอน้องเนยก็อาบน้ำให้น้องฟางเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ก็มีอีกอะจ้ะ มื้อนี้เป็นเห็ดตะไคร้จ้ะนี่ บ่คงสิบ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนตำจ้ะเนาะ สิเป็นตอนกิน
ขายได้ 200 ว่าซั่น
มีหยังนี่แม่ มีฮอดเห็ดปวก มีฮอดเห็ดปวกจ้ะนี่
แม่น เห็ดปวกเกี่ยมมา
เห็ดปวกก็แซ่บ บ่ได้กินเห็ดปวกก็แม่นเนาะ ว่ายังบ่ฮอดยามบ่
มันฝนเล็งๆ พุ่นแหละ
นี่จ้ะ นี่ก็สิจี้จี้จี้ไปจังซี่ล่ะจ้ะ
จะลอกเปียกออก
เดี๋ยวตอนสิตัดไปตอนลอกเปียกจ้ะบัดนี้ นี่จ้า หน้าตาที่ปิ้งมาเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ ปิ้งนี่ก็แบบ เอาอีก
พริกหยวก
พริกหยวก
จะมาลอก
แล้วก็มาลอกจ้ะนี่ ลอกเอาแต่เปียกออกแบบที่ถือ
แม่น
แล้วก็เอามาตำกิน เอามาตำพริกก่อนแม่
นี่
อ๋อ ใส่เลยจ้ะนี่ แล้วก็ลอกใส่จ้ะนี่ ลอกจนเบิดนะจ้ะ นี่จ้ะ คือแบบก็ลอกจังซี่ล่ะจ้ะ ลอกแต่ความดำออก ข้างนอกมันออก แม่ก็จะมาตำแต่อ๋อ ไปพริกหยวกเลยเนาะ แล้วบ่จำเป็นต้องใส่พริก คือมันจะเผ็ดอยู่แล้ว นี่จ้ะ ลอกจนเบิดนั่นนี่ อาจจะเดี๋ยวเนยสิตัดไปตอนลอกเบิดเลยจ้ะนี่ เพราะว่ามันหลายจ้ะ ทั้งรถก็เสียงดัง
โอ้ย
นี่จ้ะ คือเรียบร้อยจ้ะนี่ เฮาก็สิมาตำ
เบิ่งแล้วบ่ลูก เห็นแล้วบ่ลูก
เห็นอยู่ แล้วก็ตำสิล่ะจ้ะ เพราะเป็นพริกหยวกจ้ะ บ่จำเป็นต้องใส่พริก เพราะมันจะเผ็ดอยู่แล้ว งาลืมจ้ะ งานี่ ตำเอาในไม่เอาละเอียดด้วยแม่เอาไหน
ตำอ่อนๆแหลกๆจักหน่อยนะผู้ดีกิน
เอาแหลกๆพอดีพอดีกิน แล้วก็ได้มาจากเครื่องปรุงได้ ผงชูรส น้ำปลา แล้วก็น้องฟางจ้ะนี่ <laughs> ยิ้มใส่เลย
ว่าดีแล้วบ่ลูก
<laughs> นอนทานี่ อยากก็ตำมันเสียจ้ะ ตำจัง ยังมีเขาเอิ้นแก้วบองจั่วห้อง ตำจังแบบ
จ้า นี่คือซุป
ก็จังซุปแล้ว
เห็ดนี่ล่ะ
ซุปเห็ด
แม่นมันบ่แม่นเห็ดมันเป็นพริกหยวก
แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
ตำแจ่วก็ว่าได้
นี่คือมักเลยจ้ะนี่พริกหยวกนี่คือเลยแบบ
มันบ่เผ็ดแรงเนาะ
เป็นแบบมัก
ใส่เครื่องปรุงก็จะใส่ผัก
นี่จ้ะคือตำเรียบร้อยแล้วก็สิประมาณนี้จ้ะหน้าตา คือเรียบร้อยแล้ว อย่างแรกเขาก็สิเอาเป็นน้ำปลาร้าลงใส่จ้ะนี่ แม่ไปเอาครับพี่อยู่จ้ะ ได้แล้ว เปิดฝา แล้วก็ เทใส่จ้ะนี่ ยังได้สิซูมให้เบิ่งจ้ะย้านบ่เห็นเทใส่ ใส่หน่อยแม่
ใส่น้ำปลาอีกอยู่มันเค็ม
แล้วก็เอาผงชูรสใส่จ้ะบัดนี้ บ่ใส่หลายแม่เนาะเฮียนเฮา
<laughs> น้ำบ่หลายจริงๆอ่ะน้ำปลา
แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยจ้ะ โอ้ว่าจังน้อยเฮ็ดซื่อ แล้วก็ตำข้นๆมันเข้ากันจ้ะนี่
ลืมใส่ผัก
อ๋อผักหอมจ้ะนี่ ท่านก็ลืมจ้ะ ผักหอมรวม
ล้างเรียบร้อย
ครบชุดเลยเนาะมื้อนี้ ไปซอยผักใส่เลยจ้ะนี่ กองเป็นมะม่วงสิเนาะ ซอยซอยซอยบ่ได้เล็กคักอะจ้ะนี่ประมาณนี้เลย รถไกลๆไปไกลมาแบบก็เสียงดังแน่จ้ะเพราะยามมื้อเช้าจ้ะ ช่วงนี้ก็สิเน้นเฮ็ดยามมื้อเช้าจ้ะบ่เฮ็ดยามมื้อแลง เป็นหยังมาอีกอะย้านอ้วน <laughs>
<laughs> อ้วนอยู่แล้ว
เราก็ต้องแบบย้านว่าย้านอ้วน ให้สิเฮ็ดกินยามมื้อเช้าจ้ะ นี่จ้ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวเนยก็จะได้ไปต่อกินนะจ้ะเด้อ
จ้ากินข้าวนำกันเด้อบัดที่นี่
สวัสดีจ้าบัดที่ว่าขั้นตอนกินเลยจ้าบัดที่
ตำพริกหยวก มาฟ้าหากินเอง
สำหรับคอมเมนต์อันนึงบอกว่าเนยกินน้ำยังเนยกินน้ำเปล่าจ้านี่ ไม่กินน้ำโค้กจ้ะน้ำเปล่า
อันนี้ตำเฮ็ดตะไคร้ได้อลูกอันนี้ตำพริกหยวก
อันไหนยังแม่
ไก่จ้อ สิ่งที่ฟ้า
นี่จ้ะ
ได้บัดนี้
ไฟแม่งที่ไต่เอาจ้ะนี่ยังมีอยู่แม่มือนี่
มีอยู่อันเสียงอันดังกิ้งกิ้งมันเพมันละบ่ค่อยเข้าหลายได้ซ้ำนี่ล่ะ
เฮ็ดช่วยหน่อยดิ
เสียถือฝนกำลังหลาย
กำลังงานเลยเนาะกำลังขึ้น นี่จ้ะ มือนี่ เมนูเด็ดเขาเลย
ฟัง
เพื่อนนี่ก็ซุปเห็ดหยวกแม่
จอก็บอก พริกหยวก
เห็ดหยวกว่าซั่นพริกหยวก
พริก
แต่มันหลง แบบว่า
มันบ่เผ็ดแห้ง
ชอบกินตำพริกเนาะแต่ว่ามันหอม
ฟังจำนี่ก็ต้องกินผัก
โอ้หนักกว่าหลาย
มันแตก อย่าผิดตาน้องฟาง อันนี้ก็ป่นเห็ดไข่ชิมกันนะ จับ
คล้ายๆไม่ได้เผ็ดนะ
เอาพริกสีฟ้ามันสีแดงก็คือธรรมดา
อย่างมันจะไข่ส่วนมากก็จะเป็นเมนูบนถึงแต่ไข่จ้ะแต่ละค่ะแต่ละมื้อ กินของฟ้ามา เป็นยังไง
น้องก็ไก่จ้อ
แล้วก็
ไก่จ้อเลย
เดี๋ยวนี้ต้มมะเขือต้มมะเขือ นี่จ้ะ
คุยเลย จำค่อยไม่รู้เผ็ด เอาเนาะ เอาบวบอีกบ่
ช่วงนี้ก็รถไกลไปไกลมาเสียงดังนะจ๊ะเด้อ ว่า มันก็เบาลงแน่จ้ะช่วงนี้ เพราะมันสวยแน่แล้ว ส่วนคลิปนี้ก็เป็นแบบกินบ่โดนนะจ๊ะเด้อ กินแบบคราวเดียว มันก็สิพอดีกันจ้ะ ย้ายพวกเราละ
เลยสิฟ้องถือกันแฟนคลับ
ถือจ๋าแล้วจ้ะ
ฟังสอบปนแต่ไฟโชว์เลย
กินน้ำไปหน่อย ได้กินเลย
มะเขือบ่คืนเด้อนี่ เอา เดี๋ยว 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 เอาให้ไหม แก้วมันแล้วใจดี มันบ่เผ็ดนะ
มันกิน ถ้ามันที่ตองก็ได้เหรอ
ฝนตกไหม
หนาวมาก เด้อก็อยากกินนอนเด้อ
เด้อบ่มีแนวกินได้แล้ว น้ำไม่เผ็ด
จ้ะ คลิปนี้ก็เป็นคำสุดท้ายแล้ว
ของน้องฟ้า
จ้ะ คำสุดท้าย คำสุดท้าย จ้ะ สำหรับคลิปนี้พอสมควรนะจ๊ะเนาะ น้องเนยก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้ะ เพราะคลิปนี้ก็โดนแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย บางเนยจะเฮ็ดคลิปหยังลงจ้ะ
บ๊ายบาย ฟัง สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีแฟนคลับก่อนเร็ว สวัสดีแม่มาละให้
บ๊ายบายจ้ะ